นครราชสีมาโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาขอเสนอหนึ่งอำเภอหนึ่งร้านเชิดชูอาหารถิ่นมาที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาที่นี่ นอกจากสถานที่ท่องเที่ยวจะเยอะแล้วของอร่อยก็เยอะเหมือนกันโดยเฉพาะผักสลัดและเห็ดที่ถือเป็นพืชเศรษฐกิจของที่นี่วันนี้เราจึงพามาพบกับเมนูเห็ดเห็ดกันที่ร้านครัวต้นไรค่ะ อช้ามาบุกกันที่ครัวเลยค่ะมาชมเมนูแนะนำของร้านนี้นั่นก็คือน้ำพริกปลาทูเห็ดค่ะเริ่มต้นจากการคั่วพริกกระเทียมหอมแดงก่อนจากนั้นนำไปโขลกพอหยาบใส่เนื้อปลาทูลงไปตำรวมกันปรุงรสและเติมเห็ดต้มหั่นชิ้นลงไป คลุกคล้าให้เข้ากันพร้อมเสิร์ฟทานคู่กับผักสลัดสดๆดของดีของอำเภอวังน้ำเขียวรสแซ่บลงตัวแถมดีกับสุขภาพด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีเมนูน่าทานอีกหลายเมนูต้องลองเข้ามาชิมกันค่ะร้านครัวต้นสทรตั้งอยู่ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่10โมงเช้าถึง2ทุ่มค่ะ